ชาตินี้เมยเกิดมาบุญน้อย ฐานะต่ำต้อยกว่าพี่เทียนมาก หากชาติหน้ามีจริง ขอให้เมยเกิดเป็นผู้หญิงที่งามพร้อมทั้งกายและใจ ขอให้พี่เทียนหลงใหลและมอบหัวใจให้เมยเพียงคนเดียว
พี่พี่อยากได้ iPhone อ่ะ ไม่ต้องรอชาติหน้า
เอาแล้วมันต้องทำไงอะน้องถึงจะได้ชาตินี้เนี่ย
นี่เลย ร้าน Houk and Bank พัดร้าน Houk and Bank พัดมีทั้ง iPhone มือหนึ่งมือสองพี่อยากได้รุ่นไหนที่นี่มีครบ
อยากได้ก็อยากได้เครื่องนึงอ่ะก็ต้องหลายหมื่นพี่มีเงินไม่มากอ่ะ
โอ้ยพี่ที่นี่เขาผ่อนได้ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียว วางดาวแล้วรับเครื่องไปใช้ได้เลย
ฮะร้าน Houk and Bank นี่นะบัตรประชาชนใบเดียวผ่อนได้แล้วผ่อนแบบเนี้ยมันติดไอคาวปะเนี่ย
ไม่ติดพี่ไม่ติดสามารถใช้ iCloud ของพี่ได้เองเลย
เอ้าแล้วรออะไรล่ะต้องไปแล้วสิแบบนี้
ร้าน Houk and Bank พัดผ่อนง่ายๆ ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียว ไม่เช็ค statement ไม่มีอาชีพประจำก็สามารถผ่อนได้ ถ้าสนใจมาดูเครื่องที่หน้าร้านสาขากังสดาลได้เลยนะครับ